อยากให้ทุกคนช่วยหาน้องแมวอะค่ะ น้องแมวชื่อสตินะคะ เป็นพันธุ์เบงกอหายไปวันที่ เก้า ช่วงประมาณหนึ่งทุ่มสองทุ่ม
ต้องส่งกำลังใจให้หนักๆเลยนะคะสำหรับสาวเฌอเบล ลัลณ์ลลิน เมื่อล่าสุดเธอออกมาประกาศตามหาน้องสติแมวพันธุ์เบงกอลสัตว์เลี้ยงสุดที่รักที่ได้หายออกจากบ้านไปเมื่อวันที่ เก้า สิงหาคมที่ผ่านมา
เอ่ออยากให้ทุกคนช่วยหาน้องแมวอะค่ะ น้องแมวชื่อสตินะคะ เป็นพันธุ์เบงกอหายไปวันที่ เก้า ช่วงประมาณหนึ่งทุ่มสองทุ่ม แล้วน้องยังไม่กลับมาเลยค่ะ สถานที่ที่หายไปคือหมู่บ้านสิริวลัยนะคะ ถ้าใครอยู่แถวนี้หรือละแวกใกล้เคียงหมู่บ้านนี้ช่วยดูด้วยนะคะ ช่วยเป็นหูเป็นตา ถ้าเจอน้องก็มีรางวัลค่ะ เอามาคืนให้มีรางวัลแน่นอนค่ะ สำหรับใครที่เจอน้องแล้วอย่าวิ่งเข้าใส่น้องค่ะ ให้รีบโทรเข้ามาค่ะ แล้วเดี๋ยวจะรีบเข้าไปหาน้องทันที แล้วก็ไปเอาน้องกลับมาค่ะ เพราะว่าน้องค่อนข้างขี้กลัวคนเสียงดัง ค่อนข้างตื่นตัวง่าย แล้วก็เวลาเขาตกใจมากๆ เขาจะวิ่งหนีเตลิดไปไกลกว่าเดิมค่ะ ก็เลยอยากให้ทุกคนช่วยเป็นหูเป็นตาให้ด้วยค่ะ
ซึ่งหลังจากที่เธอประกาศตามหาแมวผ่านทางโซเชียล ก็มีชาวเน็ตหลายคนเข้ามาให้กำลังใจเธออย่างหนัก พร้อมกับช่วยแชร์วิธีการตามหาแมว แต่ก็มีชาวเน็ตบางคนพยายามพูดปลอบใจให้สาวเฌอเบลทำใจ เพราะก็อาจจะเป็นไปได้ว่าสัตว์เลี้ยงของเธออาจจะเกิดอุบัติเหตุ หรือถูกสัตว์ร้ายกินไปแล้ว แน่นอนว่าพอได้อ่านข้อความแบบนี้ก็ทำเอาคนเป็นเจ้าของถึงกับใจสลาย ขอออกมาตอบกับคนที่บอกให้ทำใจว่า เวลาที่เห็นคนแมวหาย เห็นเขาตามหา ทักถามเป็นห่วง อยากให้กำลังใจ หรืออะไรยังไงไม่รู้แต่ขอร้องเลย อย่าถามเหมือนเป็นห่วงแล้วจบประโยค โดนงูกิน โดนตัวเงินตัวทองกิน ลึกๆ คนเป็นพ่อแม่แมวมีแวบเข้ามาตลอดค่ะ กลัวขึ้นสมองถึงได้ตามหาแทบบ้า ให้เวลามันทำให้เราปลงเองเถอะ ไม่ต้องหวังดีให้รีบทำใจ คนบางคนเลี้ยงแมวเป็นลูกจริงๆ เลิกได้เลิกวิธีพูดแบบนี้อันนี้ก็ต้องฝากเตือนชาวเน็ตทุกคนเลยนะคะ ก่อนจะพิมพ์อะไรเราก็ต้องนึกถึงจิตใจคนอ่านสักนิดหนึ่ง อย่างที่สาวเฌอเบลบอก บางคนเขาก็รักสัตว์เลี้ยงของเขาเหมือนเป็นลูกจริงๆ แค่ลูกหายไปก็ใจสลายจะแย่แล้ว อย่าให้ต้องอ่านข้อความที่ทำร้ายจิตใจแบบนี้เลยนะคะ เพราะบางทีเจ้าของเขาก็ยังมีความหวังที่จะได้เจอลูกเนาะ อ่ะ เอาเป็นว่าเรามาส่งกำลังใจให้สาวเฌอเบลกันดีกว่าค่ะ ใครที่อยู่แถวหมู่บ้านสิริวลัย ถนนเลียบคลองหนึ่ง เส้นรังสิตนครนายก แล้วพบเห็นแมวพันธุ์เบงกอล ก็ให้รีบติดต่อคุณยาย่าที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง เก้า หก สาม ห้า ห้า หนึ่ง เลยนะคะ ที่สำคัญอย่ารีบเข้าไปหาน้องนะ เพราะน้องขี้ตกใจมากๆ ยังไงแอดก็ขอให้สาวเฌอเบลเจอน้องสติเร็วๆนะคะ